สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ทั่วโลกนะครับ มาอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณทางนะครับ ตอนแรกก็จะไม่พูดถึงแล้ว แต่เพื่อนก็ฝากขอบคุณแม่ครูมานะครับ ในการดูแลนะครับนิกกี้แล้วก็เจ้าลาย ก็ขอบคุณทางลุงช่างแล้วก็ป้าสวนผักนะ เป็นคลิปแรกที่ผมพูดถึงนะ ก็คือเพื่อนได้พูดถึงผมว่าขอบคุณทางผมแล้วก็แม่ครูที่เอานิกกี้แล้วก็เอาเจ้าลายมาเลี้ยง เนื่องจากสาเหตุว่าเมื่อก่อนนะ เรื่องหมายังไม่จบนะทุกท่าน ก็คือมันยังไปได้นะ ยังไปได้อยู่นะครับ ก็เลยมาคุยให้ FC ได้เคลียร์กัน <laughs> นะครับ จริงๆแล้วนะครับ เรื่องหมาเนี่ยนะครับ เรื่องหมาตอนแรกผมไม่อยากจะพูดนะ แต่ว่าเอาไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขอพูดหน่อย เรื่องความเดือดร้อนนะครับ ที่มันผลกระทบนะครับ เกิดจากน้องหมา อันนี้ไม่ได้โทษหมานะ <laughs> ก็คือหมาถ้ามันอยู่ในพื้นที่ที่จำกัดแล้วมีรั้วรอบขอบชิด ไม่มีปัญหาเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเจ้าของ อันนี้ก็ไม่ได้พูดถึง ไม่ได้ไปคิดเชิงลบหาพี่เหน่งนะ ไม่ได้ ผมจะไม่ให้ติดลบทั้งสองฝ่ายนะ ก็คือถ้าใครรักน้องหมานะครับ รักน้องหมาหนึ่งแหละต้องเอาใจใส่ต้องดูแลให้เต็มร้อยนะทุกท่าน ถ้าไม่เต็มร้อยนี่มันก็จะมีผลกระทบ มีผลเสียตามมา ดังเช่นนี่ที่กำลังเกิดขึ้นนะครับ แต่รู้สึกว่ากำลังเคลียร์กันนะเคลียร์กันน่าจะแล้วแล้วล่ะ เพราะว่าต่างคนต่างทำคลิปเคลียร์กัน แต่จะโทรกันหากันหรือเปล่าอันนี้ลุงจิมมี่ไม่รู้นะ ผมจะมาเล่าเรื่องว่าน้องหมามันมีผลกระทบอะไรต่อพื้นที่ เอาเฉพาะผมเนาะเอาเฉพาะผมที่ผมประสบมานะ เรื่องนี้ผมน่าจะยังไม่ได้พูดให้ FC ฟัง อาจจะเป็นคลิปแรก หรือ FC อาจจะรู้แล้วล่ะรู้ในแล้วว่า รู้แล้วว่าผลกระทบมันเป็นยังไงแต่ FC ก็ไม่ได้คอมเมนต์มาและผมก็ยังไม่ได้พูดตรงๆว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรที่ทำให้ มันมีกฎระเบียบเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องน้องหมา ส่วนทาง เจ้าของที่เองนะครับพื้นที่เองนะครับ ซึ่ง มี เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็เป็นที่ สถานที่ FC และผู้คนมากราบไหว้ นะครับเป็นสถานที่ จุดรวมสำหรับ FC ผ่านไปผ่านมาได้มากราบไหว้นะครับขอพร อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลทุกคนนะครับเราไม่ได้ก้าวก่ายกันเราไม่ได้ ว่า ไม่ให้เชื่อหรือให้เชื่อนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ แต่ละบุคคลก็แล้วกันนะครับ ส่วนตัว ผมเองนะครับซึ่งมี ปัญหา ในเรื่องน้องหมานี่ มาต่อเนื่องนะครับ ดังนั้นผมจึงได้จัดการในระบบ ทำยังไงไม่ให้เขาเข้าไปกวนนะครับเหมือนวันสำคัญสำคัญนะทุกท่าน ทุกท่านจะไม่เห็นนิกกี้นะครับไม่เห็นนิกกี้ แต่เจ้าลายนี่ เขาเป็นน้องหมาที่แบบว่า เขาไม่กวน เหมือนมารยาทงามทุกท่านนะคือ จะไม่ไปวุ่นวายไม่จุ้นจ้านไม่อะไรเลยอันนี้มันเกิดกับ บุคลิกของหมาอีกนะ ซึ่งคลิปก่อนหน้าผมก็ได้คุยไปแล้วว่า มันเป็นลักษณะสายพันธุ์ของหมาด้วยเป็นกับอุปนิสัยใจคอของหมาด้วยที่ จะเกิดความวุ่นวายเกิดความทำให้ สถานที่แห่งนั้นเกิดความได้รับความเสียหายเสียหายอะไรล่ะครับก็คือตามที่เพื่อนเล่าหรอก็คือ มันเป็นร้านค้ามันก็ต้องขึ้น หมาเนาะทุกท่าน ตรงไหนที่มันสะอาด <laughs> ตรงไหนที่มันปลอดภัยมันก็จะขึ้นไปนอนนะแต่ว่าถามว่าเป็นความผิดของหมาไหมก็เป็นความผิดของหมา นะส่วนเป็นความผิดของเจ้าของสถานที่ไหมก็เป็นความ ไม่ความผิดแหละแต่มันเป็นความคล้ายๆแบบความ ไม่ใส่ใจในเรื่องสถานที่ด้วย บางทีนี่โต๊ะ ของเรานี่นะมันก็ใช่อยู่แต่มันขาดการ ป้องกันไม่มีรั้ว ไม่มีแนวกั้นน้องหมามันก็เข้าออกได้นะ ไม่ใช่ว่าแต่หมาอย่างเดียวนะทุกท่านนะ เอาจริงๆแล้วหนูนี่ก็ยิ่งเยอะนะหนูนี่ <laughs> นะทุกท่านรู้ไหมว่าแต่ละครั้งที่ผมเอารถไปจอดนี่ ต้องตรวจดีๆนะเปิดฝากระโปรงมานี่มันมีรอยกัดเลยนะทุกท่านนะจะมีผลไม้เศษกระดูกอะไรอยู่บนเครื่องเลยนะครับ อันนี้เขาเป็นสัตว์ชนิดเล็กๆที่ เราจะไปโทษหนูมันก็โทษไม่ได้อีก เพราะว่าหนูนี่ เราไม่ได้เห็นตัวตนมัน บ่อยแล้วมันก็ไม่ได้คุกคีกับเราแต่น้องหมามันคุกคีกับเรามันก็เลย หมาก็เลยมีความผิด <laughs> นะแต่เรื่องของผมน่ะก็คือมีอยู่ว่า เจ้านิกกี้หรือบักกี้ดื้อนี่ มันเคย สุภาพเรียบร้อย เมื่อครั้งก่อนสมัยก่อนที่เลี้ยงมานี่ ซึ่งผมก็ไม่ได้เลี้ยงเองเนาะมาเลี้ยงหลังๆมาก็คือแค่ดูแลห่างๆนี่ มันจะประมาณว่าทุกครั้งนี่เขา มารยาทเขาความประพฤติเขาก็ธรรมดาทุกท่านมันก็เดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยไม่มีใครสนใจมันแต่วันใดวันหนึ่งมีคนสนใจไงครับ มีคนประคบประหงมไงครับมีคนเอาอาหารมาให้นะครับ เอาใจใส่มันเกิดขึ้น แล้วมันไม่ใช่ว่าเอาใจใส่อย่างเดียวก็คือ บางครั้งเราไม่อยู่ก็ไม่มีใครเอาใจใส่มันก็เลยการเกิดการ ดูแลที่ไม่สม่ำเสมอ ทำให้หมาเนี่ยมันเกิดความ น่าจะเป็นการกระวนกระวายนะบางครั้งทำไมเขาดูแลเราบางครั้งทำไมเขาไม่ดูแลเรา มันก็เกิดตั้งแต่นู้นเลยครับตั้งแต่4กอแล้วนะ4กอนี่เริ่มความประพฤติเขาเริ่มแล้ว ก็คือถ้าเราไม่อยู่ใช่ไหมครับ มันก็จะประมาณว่ามันก็จะไปหากินเองใช่ไหมครับพอไปกิน ไปหากิน ข้างบ้านหรือก็เพื่อนบ้านนี่ บังเอิญว่าเพื่อนบ้านเขาไม่ชอบ ในเมื่อเพื่อนบ้านไม่ชอบปั๊บก็มีการไล่ครับ นะครับ เหมือนป้าไทยบ้านพูดนั่นแหละว่า ในเมื่อมาเราก็ทำท่าเอาหนังกระติกนะครับนั่นแหละก็เหมือนกัน ก็เหมือนกับไปข้างบ้านเหมือนกันเกิดสมมติว่าผมไม่ชอบหมานี่เดินมานี่ผมก็เฮ้ยเฮ้ยบางทีก็จับอะไรไล่ก็อย่านะอย่านะนี่คือมันเป็นการปามการอะไรทำให้น้องหมาเขาสับสนนะครับแต่วันใดวันหนึ่งที่เรามาเราได้ดูแลมันก็โอเคแต่วันไหนเราไม่อยู่ดูแล มันก็จะกังวลมันก็เลยเกิดความเหมือนกับ อารมณ์มันเลยแปรปรวนแต่นี่ ที่4กอมันเริ่มมีคนมาใช่ไหมครับมีคนมาเยอะและแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน อุปนิสัยใจคอไม่เหมือนกันคนชอบคนไม่ชอบใช่ไหม บางวันทุกท่าน บางวันที่มันเป็นประมาณว่าเหมือนคนจะเดินมาบ้านผมนี่เดินมาบ้านผมนี่ นะครับแต่ผมอยู่ตรงนั้นนะครับ หมาเนี่ยมันหวงเจ้าของบางสายพันธุ์มันหวงมากเหมือนนิกกี้นี่นิกกี้มันมี สายพันธุ์ที่ดุนะเป็นพันธุ์แอชเชียนแล้วก็ผสมน่าจะเป็นบางแก้วนะแอชเชียนกับบางแก้วมันยิ่งบวกเข้าไป บวกเข้าไปทำให้มันรักเจ้าของพอ เราอยู่ประมาณนั้นและมีคนอื่นเดินเข้ามานี่ มันจะระแวงทุกท่านนะมันจะระแวงมันก็จะไป นั่นแหละครับงับแหละ ตามที่ผม คุยไปแล้วนี่ผมไม่ได้พูดถึงความเสียหายที่มันเกิดขึ้นนะ นิกกี้นะครับแต่ในเมื่อมันอยู่ในความรับผิดชอบส่วนหนึ่งของเราเราก็ต้องดูแลนะแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นในกลุ่มรู้ดีว่า นิกกี้เป็นอย่างไรนิสัยเป็นยังไงเกิดอารมณ์แปรปรวนนี่มันจะไปโทษเขาไม่ได้บางทีมันก็ร้อนนะทุกท่านมันก็เกิดอาการหงุดหงิดเนาะ ดังนั้น เมื่อไปอยู่ในจุดที่ไม่ใช่ที่ของเขาอ่ะ จากสี่กอแล้วย้ายไปนู่น แล้วก็มีน้องหมาของชาวบ้านมาด้วยมันก็เกิดการแย่งพื้นที่กัน ทะเลาะกัน <laughs> เอาจริงๆตั้งแต่บักขี้ดื้อไปแรกๆนี่ เขาไม่ยอมใครอยู่แล้วนะเขาปามหมดเลยปามหมดทุกตัวคือเขาแสดง เป็นเจ้าของพื้นที่นะครับ นั่นแหละมันก็เลยเกิดปัญหาว่า เวลาเราปล่อยใช่ไหมครับเราปล่อยนี่ มันก็จะระแวงคนที่ผ่านไปผ่านมาเหมือนเคสหลายๆเคสแต่ผมไม่พูดถึงหรอก เคสที่มันเกิดปัญหานะน้องหมาไปกวนเขานะครับก็เหมือนกันกับของนี่แหละ ของพี่เหน่งนะ ของพี่เหน่งก็คือเขาก็ พี่เหน่งเขาก็ดีนะมันเป็นหมาที่แบบว่า หมาชาวบ้านแล้วมันแบ่งเบาภาระทุกท่านนะ แบ่งเบาภาระก็คือตั้งแต่เจ้าลายเป็น ชุดแรกๆที่มันนอนเฝ้าผมหน้าประตู พอเจ้าลายเสร็จมันก็มีพี่น้องเจ้าลายเข้ามาพอพี่น้องเจ้าลาย มา น่าจะเป็นน้องเจ้าลาย น่าจะเป็นน้องสาว แล้วก็จะมี น้องหมา ตัวผู้ มีสีดำมีสีขาวคือเขามาเนี่ยเขาเข้ามาแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเข้ามาแล้วก็ มาแพร่พันธุ์ <laughs> ทุกท่าน <laughs> มาแพร่พันธุ์นะก็มีนิกกี้ด้วยตอนนั้นนิกกี้ยัง มันคาบเกี่ยวนะทุกท่านคาบเกี่ยวระหว่าง ช่วงนั้น ทำหมันหรือไม่ทำหมันนี่มันคาบเกี่ยวกันแต่รู้สึกว่า ทายาทของเจ้าลายกับพี่น้องของเจ้าลายนี่ ออกมาหน้าตาเหมือนนิกกี้ไปนะครับ ดังนั้นแล้ว ในกรณีที่พี่เหน่งเพิ่น ได้มีส่วนรับผิดชอบในเรื่องการดูแลหมาเนี่ยก็ถือว่า เป็น ผมคิดว่าเป็นคน ใจบุญใจกุศล ระดับหนึ่ง ส่วนเจ้าของพื้นที่ก็ใจบุญใจกุศล ระดับหนึ่งเท่าๆกันก็คือ พี่เหน่ง รับน้องหมาของชาวบ้านมาดูแลโดยในกลุ่มก็คือใครอยากได้ก็เอาไปเลี้ยงนะครับ คือแกก็จะมีเวลาให้มีสถานที่ให้ข้าวให้ปลาใช่ไหมครับส่วนคนไหนที่ยังไม่มีบ้านพักเหมือนแรกๆเริ่มมาก็ ป้าไทยบ้านก็ยังไม่มีบ้านนะ พี่รอมก็ยังไม่มีบ้านอย่างนี้ใช่ไหมครับ มันก็เลยมันทำให้เกิดภาระใช่ไหมครับ ตอนนี้พี่เหน่งเพิ่นก็เอาไปเลี้ยงนะครับส่วน เจ้าลายตอนนั้นเจ้าลายก็ยังอยู่ เป็นหมาจรจัดอยู่นะเจ้าลายยังไม่มีเจ้าของ ตอนนั้นมาก็มีลูกสาวผมไปแล้วก็มีเมฆสตอรี่ ก็เลยมีการ เอาทายาทของเจ้าลายนี่ ซึ่งเป็นหมาของชาวบ้านนี่มาเลี้ยงแต่เจ้าของเขาจริงๆเนี่ยเขาก็มาตามนะ แต่เขามาตามนี่ผมก็บอกว่าเมื่อไหร่จะมาเอากลับไปเขาก็บอกว่า จะเอากลับไปทำไม <laughs> ในเมื่อมันอยู่สบายอยู่แล้วนะครับเขาเคยพูดกับผมนะแล้วมันจะมีอีกตัวหนึ่งนะมันเป็นเจ้าของเดียวกันแหละนะครับ ไม่รู้ว่า ยังอยู่หรือเปล่านะตัวนั้นก็ เขาก็เที่ยวมารับไปแต่เจ้าลายกับ อีกพี่น้องของเขานี่เป็นหมาที่แบบว่ามันหิวโซทุกท่านนะ หิวโซผอมกล้องแกล้งเลยนะแรกๆมาเจ้าลายนี่ผอมเลยทุกท่าน นะตอนแรกเนี่ยผมยังไม่เห็นพี่น้องเขานะเห็นเจ้าลายตัวแรกเลยซึ่งมันเป็นความ อบอุ่นความที่ได้อยู่กับเขานี่ก็คือวันแรกที่ผมไปนอนเฝ้านี่ ผมตื่นขึ้นมาเปิดประตูปั๊บมาเจอเจ้าลายทำหน้าสลอนเลยโอ้โหหน้าเศร้ามากเลยนะเศร้าตีหน้าเศร้าเลยตั้งแต่นั้นมานะก็ได้เลี้ยงดูเขา ประมาณหนึ่งแต่เราก็ไม่ได้ว่าเลี้ยงแบบว่า 100% เลยนะมีข้าวก็เอาให้กินไม่มีก็ไม่ได้ให้ช่วงนั้นนะแต่นิกกี้มาทีหลังนี่นิกกี้จะ ถูกการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีนะดีมากเลยดีถึงดีที่สุดเอาเข้าห้องแอร์เข้าไปนอนพี่สวยยิ่งเอาเข้าไปนอนด้วยเลยพี่สวยเอาทั้งแมวมาทั้งหมาเอาไว้ในบ้านเลย พี่เมฆก็มาก็ดูแลทั้งเจ้าลายดูแลทั้ง พี่น้องของเจ้าลายจนมี ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองมันก็เลยเกิดภาระขึ้นมานะ แต่ละคนก็ ตกลงกัน พี่เหน่งเอาตัวไหน ใครอีก ชิดเอาตัวไหน แม่คำใสเอาตัวไหน เมฆเอาตัวไหน แล้วก็แบ่งกันแบ่งภาระกันนะทุกท่าน เราจะเอาไปไว้ ให้ชาวบ้านเขาไปเลี้ยงจะเอาไปยังไงล่ะครับนะครับไม่รู้บ้านเขาอยู่ไหนอีกเลยท้ายที่สุดก็เลยเป็นภาระแต่ละคน ดังนั้นแล้วคลิปนี้ก็ตามที่ผมดูแล้วก็คง เคลียร์กันแล้วนะน่าจะจบได้แล้ว แต่ที่ขึ้นมาทำคลิปนี้ก็เพราะว่าเพิ่นได้ ผมเพิ่งไปดูคลิปนิดหนึ่งทุกท่านไปดูคลิปนิดหนึ่งนะ ก็มีการ พูดถึงเรื่องนี้นะครับแล้วก็ ไปอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องหมาก็คง หยุดไว้ก่อน <laughs> หยุดไว้นิดนึงนะ ไปเรื่องของ ข่าวดีเป็นข่าว ผมคิดว่าเป็นข่าวดีแล้วก็ข่าวที่ผมก็ ดีใจด้วยเป็นอย่างมากเลยนะ ซึ่ง ในกรณี YouTube ช่องหนึ่งนะครับที่เพิ่นได้เอาบ้านกลับมาแล้วนะบ้านนอกดาว นะครับ อันนี้ วันนี้จะไม่พูดถึงเรื่องพี่ชัยนะพูดไปแล้วแต่มันก็จะพูดถึง ความ กิจกรรมของพี่ชัยในวันนี้นะ วันนี้พี่ชัยก็ได้ไป หา YouTube ช่องดังช่องหนึ่ง <laughs> ที่4กทุกท่านนะไปแจ้งข่าวดีนะแล้วก็พา YouTube ช่องนั้น <laughs> ช่องลุงหว่างนะทุกท่านลุงหว่างก็ดีใจกับลุงหว่างด้วยลุงหว่างนี่ไม่รู้อายุเยอะกว่าผมหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะลุงหว่างถ้าดูคลิปนี้หรือ FC ลุงหว่างนะ ฝากไปถึง FC ลุงหว่างด้วยว่าลุงหว่างอายุเท่าไหร่ <laughs> เป็นพี่หรือเป็นรุ่นน้องผมนะ FC เข้าไปคอมเมนต์ด้วยแล้วก็ฝากความคิดถึงลุงหว่าง แล้วก็ฝาก แสดงความดีใจกับลุงหว่างด้วยว่า ลุงจิมมี่ดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ มี FC ใจดีนะครับ FC ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ผมดูในคลิปแล้วว่ามีชื่อท่านอยู่แต่ก็ไม่ต้องเอ่ยถึงชื่อท่านนะ จากแดนไกลนะ จะมาทำบ้านให้ โอ้เจ้าเงาะเอ้ยร้อนแรมออกจากป่านั่นแหละเจ้าของเสียงเพลงผลงานที่ พวกเราเคยถ่ายน้องแล้วได้ยอดวิวนะเยอะแยะมากมายนะครับ น้องตองนะครับทุกท่านนะแต่นี้ลุงจิมมี่ก็คิดถึงคิดถึงแต่ว่า <laughs> มันไม่มีเวลาที่จะไปหาเลย อยากไปอยากไปนะ ก็คงน่าจะได้ไปฟังเสียง น้องตองร้องเพลงนะมันชื่นใจเวลาน้องร้องเพลงนะครับ ฟังแล้วมันเป็นเพลงที่แบบว่าออกมาจากใจของน้องแหละนะเด็กไร้เดียงสาสามารถร้องเพลงได้ขนาดนี้ เราควรสนับสนุน นะแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ สนับสนุนน้องตองแล้วก็สนับสนุนลุงหว่างนะครับ จะมีบ้าน เห็นพี่ชัยไปรีวิวแล้ว ด้านหลังเป็นภูเขา ก็จะประมาณว่าเทพื้นให้สูงขึ้นสูงกว่าถนน1 เมตร เวลาทำบ้านนะครับมันก็จะเป็นจุดเด่นด้านหลังเป็นภูเขาด้านหน้าเป็นทุ่งนานะครับ ผมก็ชอบมากเลยพี่ชัยยิ่งย้ำมาอีกว่า เมื่อก่อนเคยคิดว่าจะซื้อที่หาที่อยู่นะแถวบ้านกกอกนะครับแต่ว่าก็ได้ไปอยู่ ที่อื่นเนาะ ถามว่ากกอก อากาศมันดีไหม ตามที่ผมอยู่นะทุกท่านมันสดชื่นหัวใจหายใจเต็มปอดนะ ธรรมชาติแบบธรรมชาติมากมันมีหลากหลายนะครับหลากหลายบรรยากาศเป็นอากาศดีทั้งหมดเลย ฝุ่นนี่แทบไม่มีเลยนะครับ กกอกเป็นบ้านที่ บ้านหลังหนึ่งของผมที่ผมไปอยู่แล้วผมมีความสุขนะ มันอยู่ในท่ามกลาง หุบเขา ภูเขาสวย เมฆหมอกสวย อากาศดีทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีที่ติเลย น้ำก็อุดมสมบูรณ์น้ำใสไหลเย็นนะครับ ไหลมาจากภูเขาเลยนะครับ กุ้งหอยปูปลาอุดมสมบูรณ์กุ้งเขียดกบอะไรทุกอย่างครบนะครับ นะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสักวันต้องมีสักวันคงได้ไปเยือนอีก นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกท่านเดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่เจอกันใหม่คลิปหน้าขอทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ